แท้แด ได้แล้ว กินตอนนี้ ปากจะพองไหม มันร้อนนะ โอเคจ้า หลังจากที่เราซื้อครัวซองเจ้าอร่อยมา Captain Squid เราก็จะมาอุ่นกัน เมื่อวานนี้ซื้อมาทั้งหมด 5 ชิ้น แล้วก็กินไม่ไหวจริงๆ อันนี้เป็นอะไรนะ เป็น plain 2 ชิ้น แล้วก็เป็นอัลมอนด์ชิ้นหนึ่ง แล้วก็เป็นแฮมชีสหรือเปล่าไม่แน่ใจอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีช็อกโกแลต คราวนี้ อันเนี้ยช็อกโกแลตแอบกินไปแล้วด้วย ให้ดูข้างใน เป็นไส้แบบเบอร์รี่อ่ะ อันนี้คือไม่ได้อุ่นนะ เพราะว่าถ้าเอาเข้าเตาอบเนี่ยช็อกโกแลตมันก็จะละลาย ก็เลยไม่อุ่นกินเลย อร่อย ชุ่มเนย โอเค Captain Squid เนี่ย เขาก็จะให้ instruction มานะว่าซื้อขนมของเขามาแล้วอะเราจะต้องถนอมอาหารของเขายังไงเพื่อที่จะให้คุณภาพของเขาเนี่ยมันคงอยู่ได้นานที่สุดเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการถนอมอาหาร ส่วนอันนี้จะเป็น instruction เกี่ยวกับการเอาเข้าเตาอบยังไง ก็คือถ้าเป็นเตาอบเขาเรียกว่าเตาติ้งเนาะ เหมือนบ้านเราเนี่ยเขาก็จะให้อบที่ความร้อน 170 ไม่ใช่ให้วอร์มที่ 170 ขนาดมินิก็คือขนาดนี้ที่เราซื้อมาอบ 2-3 นาที ถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็คืออบ 4-5 นาที คราวนี้เราเป็นชิ้นเล็ก เราก็วอร์มที่ 170 170 คือต้องรอวอร์มเตาให้ร้อนก่อน แล้วเราถึงจะเอาครัวซองเข้าไปใส่นะจ๊ะ มันจะได้ไม่ไหม้ แล้วก็เขาก็จะมีแบบถ้าเป็นอบหม้ออบลมร้อนต้องทำยังไง ถ้าเป็นเครื่องปิ้งขนมปังทำยังไง โอเค วันนี้เราอบ2ชิ้นก่อนเพื่อเป็นการทดลองว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือตั้งนาฬิกาด้วยความที่อันนี้มันก็ความมันก็ไม่ชัดเจนเนาะ เอาเป็นว่าเราทดเองในใจ ตอนนี้ 8 โมง สองทุ่ม 44 นาที เราจะให้เวลาอบ 2 นาที
โอ้โห
46 พอดี สองทุ่มสี่สิบหก เป๊ะ
Fun.
มันเป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรม กรอบจ้า แท้แด ได้แล้ว กินตอนนี้ ปากจะพองไหม มันร้อนนะ อันนี้เราจะลองกิน เราจะต้องลองกินแบบเพลนก่อน คือ ครัวซองที่ดีมันจะต้องหอมเนย ชุ่ม หอม แล้วก็มีความชุ่มเนย โอเค อันนี้กรอบแน่นอน หอม จริงๆอ่ะ ถ้าเจ้าเนี้ย ถ้าไปซื้อจากที่ร้าน ซื้อปุ๊บ แล้วกินเลยนะ ก็อร่อยเหมือนกัน คือของเขาจะกรอบนอกนุ่มใน ด้วยความที่ของเขาเป็นตัวเล็กๆแบบเนี้ย มันก็เลยจะแบบ กรอบง่ายอ่ะ อร่อยจริง Captain Squid confirm ความอร่อย โอเค ช่วงนี้คิวไม่ยาวด้วยนะจ๊ะ แวะไปซื้อกันง่ายๆเลย ก็ จอดรถป๊อแปะเอาไว้ริมถนนก่อนแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย ปกติแต่ก่อนเนี้ยทำงานอยู่ใกล้ๆร้านใช่ปะ ตอนกลางวัน เดินไปทานข้าวเงี้ย เราก็จะต้องผ่านร้านทุกวัน ก็ได้แต่สูดกลิ่นของครัวซอง แต่ว่าด้วยความที่ มันใช้เวลารอค่อนข้างนานอะไรเงี้ย ก็เลย ไม่ได้ซื้อ จ้ะ โอเค เรามาลอง ครัวซองอัลมอนด์ ข้างในฉ่ำมาก เป็นไส้อัลมอนด์ ดีนะ คือมันหวานอะ แต่ไม่ได้หวานจัด กรอบนอก ฉ่ำใน ไม่หวานมาก ส่วนอันนี้ กรอบนอก นุ่มใน ฉ่ำเนย สรุปร้านนี้ แนะนำ Captain Squid ไม่ผิดหวังจ้า โอเค ครั้งหน้าเราจะพาไป กินอะไร พาไปทำอะไร ยังไงก็ช่วยติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์ แล้วก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะจ๊ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย